สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ ตุ๊กแกมหาลาภรุ่นไหว้ครูปี53นะครับ หลวงปู่หล่ำวัดสามัคคีธรรมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หลวงปู่หล่ำสิริธรรมโม หรือพระครูสิริ ธรรมรัตน์ เดิมชื่อ หล่ำแซ่เจงนะครับ เกิดปีพ.ศ. 2472 จังหวัดสมุทรปราการนะครับ หลวงพ่อหล่ำนี่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอายุ 20 ปี อุปสมบทที่วัดบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรปราการนะครับพ.ศ. 2492 อายุ 20 ปี ท่านได้อุปสมบทที่วัดบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลายอาจารย์ ทั้งที่เป็น พระภิกษุและฆราวาสเช่นอาจารย์ฉัตร ถาสุโก เรียนวิชาเสกหนวดตำลึง ให้เข้ามาพันนิ้วมือ มาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ พระอาจารย์เกี้ยงพระครูโสพลวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดสุทธิโสพล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านได้เรียนวิชา เวทมนต์คาถาและเลขยันต์จากอาจารย์นะครับ หลวงพ่อเผยวัดบางหญ้าแพรก หลวงพ่อเผยเป็นเกจิอาจารย์ในขณะนั้น ได้ให้ท่านฝึกออกธุดงค ป่าเขาลำเนาไพรเพื่อฝึกฝนจิตให้มั่นคง หลวงพ่อเผยนี่ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ จังหวัดนครปฐมและหลวงพ่อฉ่ำวัดท้องคุ้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ในช่วงที่หลวงพ่อเผย ชราภาพมากๆท่านได้มอบหมายให้ หลวงพ่อหล่ำเนี่ย ทำหน้าที่ทั้งหมด เป็นผู้ดำเนินการแทน ภายในวัดนะครับแม้กระทั่งการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเผยนะครับ ก็มีหลวงพ่อพานนนทตาเป็นเพื่อนลูกน้องหลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขาม เท่า ซึ่งหลวงพ่อพานเคยเป็นศิษย์เรียนวิชากับหลวงปู่สุขวัดมะขามเท่านะครับ ในขณะที่หลวงพ่อพานยังบวชอยู่ และได้สอนวิชาตะกรุดใต้น้ำให้หลวงปู่หล่ำนะครับ หลวงปู่หล่ำเนี่ยยังเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคืนวัดสังสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อคืนได้ถ่ายทอดวิทยาคมและการสร้าง เครื่องรางของขลังอาทิตย์ การสร้างยันผ้าประเจียดตะกรุดนานา หลวงพ่อคืนท่านเคยทดสอบ หลวงพ่อหล่ำ ให้ภาวนาคาถา ตุ๊กแกด้วยสมาธิจิตมั่น จนสามารถให้ตุ๊กแกมาหา มารวมกันให้เท่ากับที่มีอยู่ในบริเวณนั้น จึงเป็นอันการทดสอบว่าสอบผ่านนะครับ การลงอักขระเมื่อสร้างวัตถุชนิดใดก็ตามที่เป็นรูปแบบตุ๊กแก ให้ลงอักขระว่าณวะหอละคุณ และคาถาตวาดหิมพานต์ ลงที่หัวเรื่อยมาจนถึงหางนะครับ ถ้าสร้างตุ๊กแกเป็นเนื้อผง ให้ทำผง ลบ ปลุกเสกจนสามารถขยับ ตัวเคลื่อนไหวได้ จึงจะถูกต้องตามตำรานะครับ หากตุ๊กแกขนาดเล็กท่านจะปลุกเสกรวมภาวนาคาถา108เที่ยว จึงเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ หลวงปู่หล่ำเนี่ยท่านได้สร้างเครื่องรางของขลัง ไว้หลายอย่างนะครับ เช่นตุ๊กแกตะกรุดใต้น้ำตะกรุดไม้ลวก ตะกรุดมหาหลงเสืออาคม จระเข้อาคม ตะกั่วตีนแหนะครับ รูปหล่อ ต่อบุงเถียงอ้วงหรือท้าวเวสสุวรรณปางทิเบตนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณปางทิเบตนะครับ จตุกโลกบาลทิเบตเนี่ยครับ หลวงปู่หล่ำนี่ ท่านสร้าง แห่งแรกในโลกเลยนะครับ จตุโลกบาลทั้งสี่ก็มี สี่ไต่เทียงอวงสี่มหาราชมี ทึกเทียงอวง ท้าว วะทะตะละ มหาราช ปกครองดูแลทิศตะวันออกเป็นเจ้าแห่งคนธรรพ์นะครับ องค์ที่สองคือเจงเจียงเทียงอวงท้าววิรุฬหก มหาราชปกครองทิศใต้นะครับ เป็นเจ้าแห่งกุมพันนะครับ องค์ที่สาม กวงหมักเทียงอวง หรือว่า ท้าววิรุฬปักมหาราชนะครับ ปกครองทิศตะวันตก เป็นเจ้าแห่งนาคนะครับ และองค์ที่สี่ก็คือ ต่อบุ๋งเทียงอวง องค์นี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนั่นเอง ดูแลทางทิศเหนือเป็นเจ้าแห่งยักษ์นะครับ นี่คือ สี่ชื่อท้าวจตุโลกบาลของทิเบตนะครับเป็นภาษาจีนนะครับพ.ศ. 2522 ได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นพระครู ชั้นสัญญาบัตรชั้นโทนะครับ ได้ ราชทินานามว่าพระครูสิริธรรมรัตน์นะครับพ.ศ. 2562 มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันศุกร์ที่ 22 มีนาคมนะครับ เวลา 3:40 น.สิริอายุรวม 90 ปี 70 พรรษานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตุ๊กแกมหาลาภรุ่นไหว้ครู กันนะครับ ด้านหน้ากล่องเขียนว่าตุ๊กแกมหาลาภรุ่นไหว้ครูปี 2553 นะครับ หลวงปู่หล่ำนะครับวัดสามัคคีธรรม ลาดพร้าว 64 22 เมษายน พ.ศ. 2553 นะครับ เรามาดู ตุ๊กแกกันนะครับ องค์นี้ จะเป็นเนื้อดินนะครับ มีโค้ด คล้ายๆดอกทานตะวัน มีคำว่าหล่ำนะครับ มีจานมือด้วยนะครับ ก็เป็นหนะนะครับ ด้านหน้าก็จะเพ้นสีนะครับแล้วก็มีจุด ขาวจุดฟ้านะครับนี่นะครับ มีฝังตะกรุดอยู่นะครับนี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ